เนื้อเขาโอ้ไม่ประโยชน์
ค่ะ ได้พวงพวง
เอา
มันแหละแล้วแต่ดู
ก็ต้องหมดเลย
อันนี้ก็ต้องมาศึกษานะไหวใจได้โอ้ดีนะทุกใจนะ
นั่นครับ
มันมีต่างมุม
ก็
ทะเลน
<laughs> อันนี้ก็เล่น
ก็
แม่หวน
อ่าอ่าทีนี้ทีนี้ได้รู้อย่างท่านมันอย่างท่านแมงวันโท่งไม่ไม่ได้
จ่ายอันนี้มันตามันจ่องว่างมากเลย
ไอ้ไอ้หน่วยในที่ว่าถึงนี่ มันจะเจยแต่ว่ามันจะเจยได้สักหน่วยนึงไอ้อื่นมันตันไปหมด
นะ น่าจะใช่
มันไปไม่ถึงมันไม่ใจ
กลับไปไม่ถึง ถึงไอ้หล่อนี่มันมันดีแต่ว่ามันมันเปลืองเลยไอ้นี่หน่วย
ใกล้ๆหน่อยสมัครกินกันหยาดหยาดกันละกันแล้ว
อืมอืม
ที่ปีไหม
เปลือก
นี่ก็ใช้วิธีอินทรีย์หมด
อินทรีย์มากเลยนี่ในโรงนี้อินทรีย์เลย มักตั้งแต่ ปีห้าสี่ก็มักมาเลย
ประมาณเจ็ดพันเหลือบาทแล้ว
ก็จองคุณไม่ดี
แต่ว่าค่ายค่ายตามโจ
ครับ นี่ก็จองบ้านบุญน้องๆมา
ยิงในเมืองมาเรียนบุญถึงอยากแต่ก็ปลูกได้ต้องมาอยู่โซนนู้นโซนปะเลียนเล่น
ค่ะ
อ่าปลาเลี่ยน
ใน
ใช่
อ่า
เล่นในมัน
อะไรเปือนมาแล้วเขาก็เอองงว่าเออได้
เล่นในมันมีไล่จุดที่ทำได้นะใช่ใช่พ้นมันปีนี้
ค่ะ
ครับ
มาเร็ว
มันมันเลยออกดอกชาไปเดือนนึง
อืม ครับ
ว่า
แต่ถ้าว่าลูกต้นเกณฑ์บัง
ละนุ่งรอกเลยเต็มหมดเลย
ผมก็ใช้วิธีนี้ไม่หมด
ไม่หมด
พวกหลอกคอซึ่งหลอกคอมันมา
กาดเลย ถ้าเราไม่หอกไม่ได้กิน
อืมอืม
ถึงใส่เข้าไป
อ๋อ
ใส่เข้าไปมันจะเข้าไปกินฮอร์โมนนั้นนี่
อืม
ถึงไอ้นี้เป็นกาว เพราะว่าเปียว ไอ้กลับมาน้อมฮอร์โมน
หลอมัน
ถ้าใช้นั้นก็ได้
อืม
กระเป๋า
โปรเด ลิ้นมาที
อืม
อายุ
เอ่อผมเลี้ยงไว้ประมาณห้าหกเดือน
อืม
นี่ก็ลูกบอกว่าคนที่มาซื้อจากกลุ่มทุ่งก็บอกว่า ก็ปลูกแล้วมันติดแต่ไม่เป็นลูก
โอเค
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เป็นปักคือ พอที่บางคนตกใจสวยนองดอกซึ่ง
แต่ว่าในช่วงออกดอกแต่ว่าออกดอกจนเม็ด
จนว่า
แต่ก็หลังจากนั้นเราก็
มาเกลืออะไรแต่อะไรนะก็จะบอกว่ากินดีว่าต้องเป็น
โอเคครับอ๋อหักเลย
อาใกล้เลยนะ
อ่าโจ
อ่าอาใกล้เลย
อ่า
เออจอนค่ะสวย ก็จะบอกว่ากินดีว่าต้องเป็นตึงบอกก็
เดี๋ยวมันมันมันเป็นแบบเนย
ครับ ครับ ต่อโชว์เลยครับโชว์เลย เออสวย อืมชักกระโชว์เออ ครับ
ดูเนื้อมันนะคะ ยังไม่เต็มที่
โชว์หน่อยครับพอลงโชว์เลยพอลงเลยโชว์เลยโชว์เลยครับโชว์เลยครับ
อีกประมาณหนึ่งเดือน
อ่า โชว์เลยครับ
เนื้อมันจะร่อนแล้วก็หวานกรอบ นี่มันเริ่มหวาน ทีนี้
เลยกินเลยลองชิมดูเออ เออ
นี่เม็ดข้างในนิดเดียว
อืมเดี๋ยว
หวาน ถ้ามันเต็มที่จริงๆแล้วมันจะล่อน
ก็วิญญาณครูก็ทิ้งเนี่ยเนี่ยน้องแม็กมาเนี่ยน้องไม่ไม่ได้ที่อ่ะ
นกซ่อน นกซ่อนราชภัฏด้วยเป็นอาจารย์พิเศษราชภัฏด้วยราชภัฏภูเก็ต
น้องแม็ก
ครับ
ตอนนี้น้องไม่ได้ที่อ่ะ
ดูดูดูต้นอ่า โอเค โอเคครับ
โอ้หมดปุ้นพอดีใต้แซ่บพอดี
อ๋อ แฟนมี
แต่มันชี
กดไลค์หน่อย เย้
นี่คือลำไยพันธุ์ไอเบี้ยวเขียวค่ะ ได้รับพันธุ์มาจากอาจารย์เสนีอาจารย์พวงคำ อดีตครู อาจารย์โรงเรียนห้วยยอด ซึ่งดิฉันก็เคยสอนที่นั่น แล้วก็ตอนขึ้นบ้านใหม่ อาจารย์บอกว่าอยากได้อะไรที่ภาคเหนือบ้าง ดิฉันบอกว่าขอ ลำไยต้นเล็กๆสักต้น อาจารย์ก็ใส่ รถเก๋งมาให้ต้นประมาณนิดเดียว ค่ะ แล้วก็ลองปลูกปลูกดูก็ประมาณห้าปี เริ่มได้ผล แล้วก็รู้สึกว่าหวานกรอบอร่อย แต่ที่สำคัญก็คือ มันจะมี แมลง เริ่มมีแมลงนะคะ แล้วก็มีพวกนกพวกกระแตกระรอกเต็มไปหมดเลย มาเยี่ยม ก็เลยต้องใช้วิธีการที่เห็นอยู่นี้ คือการห่อ แต่ตอนปลูกเราก็ใช้พวกสารอินทรีย์ทั้งหมดเลยค่ะ ใช้น้ำหมักตา มีน้ำหมักขี้ปลานะพี่นะ น้ำหมักปลา น้ำหมักผลไม้ รับประทานด้วยความสบายใจ ญาติพี่น้องที่มาก็มา เวลาคนไหนมาก็เก็บกินด้วยความสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีสารพิษโน่นนี่เจือปน แต่ต้องใช้ ใจ ใช้แรงกายในการดูแลด้วยนะคะ ด้วยใจรัก เพราะเราก็ชอบกันทั้งสองคน <laughs> ช่วยกันดูแล